หอระฆังข้าง งองูใจ จอจานใช้ ฉอฉิ่งตี ชอช้างวิ่ง ซอโซ่ล่าม ชอเชอคู่ ยอหญิงโส ตอชฎาสวม ตอประตักหมุน ฐอฐานเข้ามา ทอนางมณโฑหน้า ฒอผู้เฒ่าเดิน ณอเณรไม่ ดอเด็กต้องนิ
เห็นกล้อง
ตอเต่าหลัง ถอถุงแบก อ้าว เห็นกล้องไม่ได้ ทอทหารอด ธอธงคนนิยม นอหนูขวัก บอใบไม้ทับ ปอปลาตา ผอผึ้งทำ ฝอฝาทน พอพานวาง ฟอฟันสะอาด ภอสำเภากลาง มอม้าคึก ยอยักษ์เขี้ยว รอเรือพาย ลอลิงไต่ วอแหวนลง ฐอคอศาลาเงียบ ษอฤๅษีหนวด สอเสือดาวคะ <laughs>
หอหีบใส่ รอจุฬาภาคพยองออ่างเนืองฮอนกฮูกตา
เก่
บ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบาย
ง
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
เออจุ๊บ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 
จุ๊บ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 